ข้างล่างก็ เป็น อำเภออ่างขางนะคะ อ่าไม่ใช่อำเภอฝาง จากดอยอ่างขาง เป็นชัยปราการ เป็นอำเภอ ฝาง ถ้าคนพื้นที่จะความเร็วระดับหนึ่งเลย เพราะว่าเราจอดรถถ่ายเราเราเราจอดรถถ่ายรูปกันบริเวณนี้นะคะช่วงเย็นจะบรรยากาศดีไหม จะเห็นวิวทิวทัศน์เมืองด้านล่าง สวยมากบรรยากาศลมเย็นค่ะตอนนี้แต่ว่า
พักรถก่อนทั้งนั้น เพราะข้างหลังไม่มีรถ
ต้องค่อยๆตรงนี้ตรงนี้จะเป็นบรรยากาศอะไรครับโบ ต้องค่อยๆเอ่อ ขับลงนิดนึงนะคะเพราะว่าหูอื้อมากค่ะ ตอนนี้เจ็บหูมาก
สวยมาก พี่ดูข้างนี้ดิ
ค่ะ ฝั่งโน้นก็สวยนะคะ เจ็บหูมากค่ะตอนนี้ เพราะหูอื้อมาก
เปลี่ยนแรงดันอากาศ เปลี่ยนแรงดันอากาศ
เจ็บถ้าใครถ้าใครเคยขึ้นดอยอินทนนท์แล้วจะ
อาจจะเริ่มปรับตัวบ้าง
รู้สึกหูอื้อ แต่
สวยมากเลยวิว
สำหรับใครที่ไม่เคยขึ้นดอยเลยนะคะ อาจจะ ไม่ชิน
สวยมาก สวยมากวิวก็ดู
ค่ะเป็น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 พื้นที่กว้างนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีรถนักท่องเที่ยว เหมาขึ้นมา เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะถึง พื้นราบแล้วค่ะ อีกไม่ไม่ไม่ไกลนะ
ยี่สิบสี่โลกว่า
ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะเจ็บหูมากค่ะ
หยุดวิดีโอยัง
อ้าวอย่าบอกนะว่าที่บันทึกไปเมื่อกี้ไม่ได้อัดค่ะ
ถูกต้อง ต้องกดปุ่มขวาก่อน
แล้วก่อนหน้านี้ได้อัดไหมวะเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องปกติของสวนอยู่แล้ว ช่างภาพเจ็บรถ
เจ็บหูมากอะพี่
มันมีแรงดัน
สรุปว่ากูถือเมื่อกี้นี้ไม่อัด บ้าเอ้ย
ทาแป้งอะไรของมึงวะเต็มหน้าเต็มตากูตกใจหมดเลย
พี่เจ็บหูไหมถามจริงเหอะ โอ้ยพี่ไม่ไหวแล้วเจ็บ
โอ้ยเอาจบก่อนก็ไปดูสวิตช์แอร์เปิดให้มันดึงพลังงานเย็นเล่น
สตรอเบอรี่
อ้าว ทำไมเขาอยู่ข้างหน้าเราวะคันเก่าๆฮะทำไมเขาอยู่ข้างหน้าเราอะ
ไม่รู้ ดูตรงไหนอะพี่วิดีโอ
ดูรูปหรือดูวิดีโอ
ดูวิดีโอ จะดูว่าได้ถ่ายไหม
นี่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 